ทุกคนรู้ไหมครับว่า ขยะพลาสติก เป็นปัญหาอันดับต้นๆของโลก ทุกคนใช้พลาสติกทุกวันไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติก ขวดพลาสติก หรือหลอดพลาสติก นั่นทำให้เกิดเป็นปัญหาใหญ่ของโลก แต่เราสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ครับ โดยขยะพลาสติกของเรานะครับ ที่เป็นปัญหาหลาย ๆ ด้านในปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นด้านของสัตว์ สิ่งแวดล้อม น้ำและอาหารนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่าในอาหารแล้วน้ำของเราเนี่ย จะมีสารเจือปนจากมลพิษอยู่มากมายเลยทีเดียว โดยวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะนำเสนอนั่นก็คือเสื่อพลาสติก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นเสื่อพลาสติกที่เป็นนวัตกรรมของกลุ่มเราได้คิดค้นขึ้น ทั้งช่วยโลกไม่ให้ร้อนขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้เศรษฐกิจต่างๆ นั้นดีขึ้นนะครับ ด้วยการใช้พลาสติก ที่เกิดจากการรีไซเคิล โดยวิธีการแก้ปัญหาของกลุ่มเรานะครับ นั่นก็คือการที่ทุกคนนะครับมีส่วนร่วมในการแยกขยะนั่นเองครับ โดยขยะพลาสติกนะครับ นั่นก็เป็นปัญหาขนาดใหญ่ของเรา เพียงแค่เราร่วมมือกันนะครับ ก็จะทำให้มหาวิทยาลัยของเรานั้นดูสะอาดมากตาขึ้น สุดท้ายนี้นะครับ โครงการของเรานะครับ จะสำเร็จไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีอาจารย์ธัญลักษณ์จันทร์สมบัตินะครับ แล้วก็คุณกิติทัศน์นาคศรีนะครับ ที่ให้คำแนะนำและได้ให้ความช่วยเหลือนะครับ เกี่ยวกับโครงการของเราในเรื่องของเสื่อพลาสติก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สุดท้ายนี้นะครับ พวกเราก็หวังว่าจากคลิปที่เรานำเสนอกัน ทุกคนจะเห็นคุณค่าของขยะมากขึ้น และช่วยกันทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกทาง ด้วยการแยกขยะครับ โลกของเราจะน่าอยู่มากขึ้น เมื่อเราทุกคนช่วยกัน วันนี้สวัสดีครับ